เป็นเรื่องที่ต้องเรียกว่าเป็นว้าวเลยนะครับ เป็นว้าว innovation เป็น wow effect เลยนะครับ คือประเทศจีนได้ทดลอง Hyperloop สำเร็จแล้วนะครับ เตรียมที่จะทำความเร็วสู่ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ประเทศจีนครับกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการพัฒนาระบบขนส่งไปอีกขั้นแล้วนะครับ Hyperloop ครับที่เป็นเหมือนเป็นไอเดียคอนเซปต์เป็นไอเดียในอนาคตที่เราคาดหวังว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแล้วเราก็ได้เห็นในภาพยนตร์นะครับในนิยายวิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมาย ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับเร็วๆนี้ก็อย่างในภาพยนตร์ Kingsman นะครับที่ตัวฐานทัพเนี่ยเขาเดินทางข้ามฐานกันด้วยระบบ Hyperloop ครับผม และทุกคนเชื่อกันว่าสิ่งนี้จะเป็นระบบขนส่งแห่งอนาคตครับ การประสบความสำเร็จครั้งแรกนี้ครับเป็นการเดินทางโดยที่มีผู้โดยสารเดินทางไปด้วยนะครับ แนวคิด Hyperloop เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเกิดมาจากคุณอีลอน มัสก์ครับผมเขาได้แชร์แนวคิดเอาไว้เนี่ยตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสอง ครับผม โดยแกได้เสนอหลักการว่าการขนส่งอะไรนะที่จะทนต่อสภาพอากาศรวดเร็วแล้วก็ใช้พลังงานน้อยนะครับ แนวคิดตอนนั้นก็คือใช้แคปซูลนั่นเองเป็นแคปซูลความเร็วสูง ที่ลอยตัวอยู่ในอุโมงค์ในหลอดนะครับในลูปตัวนี้ด้วยแรงแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็เจ้าตัวท่อนี้เป็นระบบสุญญากาศครับทำให้แคปซูลเนี่ยสามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดได้เกินกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่วันนี้คนที่ทำสำเร็จก่อนนะครับคือประเทศจีนนะครับ โดยข้อมูลนี้ครับก็มาจากเว็บไซต์ South China Morning Post ครับผมระบุถึงเรื่องการทดสอบครับเกิดที่ศูนย์ ซี เอ เอส ไอ ซี ครับ China Aerospace Science and Industry Corporation ครับผม โดยที่เขาระบุว่ามีการทดลองเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ปีนะครับ ก็สามารถทดลองจริงออกมาได้ครับ โดยในการทดลองครับเกิดขึ้น สาม ครั้งครับผมที่เมืองต้าถงมณฑลซานชีครับผม สามารถที่จะทำการขนส่งแคปซูลผ่านรางรถไฟแบบแม่เหล็กลอยตัวครับ หรือที่เรียกว่า Super Conducting Maglev ครับผมทำความเร็วได้นะครับในขั้นทดสอบนี้นะครับ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม แล้วก็ทดลองวิ่งที่ระยะทาง สองร้อยสิบ เมตรครับ อาจจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเนี่ยมั่นใจแล้วว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเริ่มวางท่อทดสอบขยายเป็น หกสิบ กิโลเมตรครับผม และถ้าท่อทดสอบ หกสิบ กิโลเมตร เสร็จสิ้นเนี่ยจะทดลองให้เจ้า Hyperloop ตัวเนี้ยวิ่งทำความเร็วให้แตะ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ได้ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เร็วกว่าการโดยสารด้วยเครื่องบินอีกนะครับ ก็ทีเนี้ยจะทำให้การขนส่งคนผู้โดยสารพัสดุต่างๆเนี่ย เร็วขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยครับ วิธีการที่เราใช้ Hyperloop เนี่ยหลักคิดของมันจะทำให้เกิดการปฏิวัติการเดินทางการโดยสารทางบก ลดพลังงาน ลดเวลา แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะลดลงด้วยครับผม ผมเชื่อว่านะครับการเปิดเผยผลการทดลองครั้งนี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้อีกหลาย ๆ ประเทศครับที่ก็มีการทดลองเรื่องเกี่ยวกับ Hyperloop อยู่เนี่ยจะต้องรีบเข็นนะครับผลการทดลองผลการทดสอบออกมา แล้วทีเนี้ยจะทำให้ยุค Hyperloop เนี่ยขยับเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นอีกครับผมไม่รู้นะครับว่าถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยโลกของเราจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างครับ